สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moowan นะครับ หลังจากที่ผมได้เล่น RoV มา เจ็ด ปี ผมได้เจอปัญหาที่มีมาตลอดเลยครับ คือ rank ใน rank เนี่ยมีแต่คนแย่งกันเล่น carry พอแย่งกันก็ด่ากัน ตีกันจนถึงขั้นโยนเกม วันนี้ผมจะมาแก้ปัญหานี้ครับ ผมเนี่ยจะกด rank ตอนสองทุ่มขึ้นไป เพราะเป็นเวลาที่จะสามารถเลือกตำแหน่งได้ ฟังก์ชันนี้เนี่ยมีไว้เพื่อไม่ให้คนมั่วตำแหน่งกัน แต่ดันเป็นเวลาที่ผมโดนแย่งตำแหน่งเยอะที่สุด ตาไหนที่ผมโดนแย่งตำแหน่ง หรือเห็นทีมตรงข้ามมั่วตำแหน่งกัน ผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เริ่มกันเลยครับ ไป อีอีลินว่ะอีลินอีลิน carry อีลิน carry เฮ้ยโดนเอ้ย มันเอาแวนมา off มันเอา carry มา เห็นไหมครับทุกคน คนไทยหัวใจ carry <laughs> ฝั่งตรงข้ามดูดิเลือก carry มาสองคน เห็นไหมครับทุกคนมันเป็นปัญหาของ rank ไทยจริง ๆ เลยนะครับ อันนี้เป็น rank นะครับ มี carry ตั้งห้าคน นี่ขนาดผมได้เลือกตำแหน่ง carry ก่อนนะทุกคน จบเกมนี้นะทุกคน ปัญหา carry ล้นเซิร์ฟเวอร์จะหมดไป <laughs> เรียบร้อย โดนกูแน่ มันฮะมันฮายา off ด้วย
เดี๋ยวเราไปเวท
เฮ้
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซง
เดี๋ยวเราไปเวท
ไปไป let's go let's go เฮ้ย
กระต่าย นะจะบอกให้
เดี๋ยวเอา เอา <laughs> เชี่ยอะไรวะเนี่ย
โทษโทษโทษ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ อุ้ยมันมีสมัยว่ะ
ไม่เป็นไร
เอ้ยเชี่ยวิ่งก่อนเอ้ยแต่มันมันสู้ไม่ได้นะเว้ย
วิล่ามาวิล่ามาวิล่ามาโต๊ะ
ไว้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  ปุ๊บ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 สวยครับผมไว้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 สลิปสลิปต่อ มาดิมาดิมาดิ มาไอ้เพื่อนเราตายแต่ไหวอยู่ ไอ้
เอ้า
ปุ๊บปั๊บสวย
นี่ไงอยากจะเล่น
มาดี
carry เหรอ
ไอ้อยากเล่นมากๆอยากเล่นมากๆเอาตัวนี้ไม่ฆ่าตัวนี้ฆ่าไม่ได้ ได้ได้เลยเว้ยไม่มีฟิกด้วย ปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยเอาฟิกไปแล้วปั๊บตูมตูม <laughs> เอาว่าแม็กเกลสี่แล้วเว้ย
บูอ่ะบูอ่ะบู
บูบู
หรือว่าเราฆ่ามันดีวะ
กูว่ามันน่าจะเอามังกรใหญ่อยู่ด้วย
โล่เราไปฆ่าโล่รอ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 
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวกูรอพุ่มล่างกูรอพุ่มล่าง
โอเคโอเค
อุ้ย ไม่เห็นมึงว่ะ ไม่เห็นมึงว่ะแล้วมันจะเดินมาทำไมเดินมาทำไม
ไงอยากจะเล่น carry เหรอจะเล่นอีกไหมอืมจะแย่งเพื่อนเล่นอีกไหม
อยากจะเล่นมาก กดมาได้ยังไงเนี่ยได้ offlane แต่กดสลิมมาเล่น นี่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำให้ปัญหา
วันที่ดี
จะหมดไป
คือวันที่สงบ
<laughs> แม่งเอ้ยมันจะเอากูจริง มันอะไรของมึงเนี่ยอะไรของพวกมึง มึงมาทำอะไรกัน ว้าว ว้ายไพ่โอ้กูแตกเลย อะไรอะกูตายเลยมันแรงจัด <laughs> กูไม่ใช่ carry มึงจะไปได้กูทำไมเนี่ย carry กูอยู่เลนบนมันแม่งมาได้แพนด้าด้านล่าง น่าสลิม <laughs> สลิมไปด้านบนแล้ว ไปแล้ว เรียบร้อยแล้วตายแล้ว โอ้ทุกคนไอ้สลิมมันไปแย่งเลนหายาแล้วครับ <laughs> มันหนีไปเลนนู้นแล้ว แล้วมันไปยืนทับเลนหายาเฉยเลยอ่ะอย่างนี้อย่างนี้เขาก็ต้องไปแย่งตังค์กันนะโอ้โห นี่นะครับเป็นสิ่งที่ผมเจอในคลิปที่แล้วเลยแค่ตอนนี้ผมมาอยู่ฝั่งตรงข้าม เฮ้ยตรงกลางตรงกลางตรงกลาง เฮ้ยตัว เอ้ยตัวลงมัน ได้อยู่ โดนสองเซลล์กึ่มอะ ชิชแล้ว โอ้ผมตาย แต่ได้อยู่ โอ้ตายว่ะ เอาเลยอย่างเงี้ย เอามันเลยแล้วกันจะฆ่าเพื่อนเราให้ได้เลย มามาผมมาผมมา เฮ้ยแวนไอไอ ไอตัวนี้เราต้องปล่อยไปว่ะ ไม่ ไม่ปล่อยแล้วชะเนี่ยตียับ <laughs> ตียับตียับ
ไม่ปล่อย
จริงๆผมจะไม่ฆ่าแล้วนะครับผมรู้สึกผิดมากเลยเขาเป็นผู้เสียสละที่จะต้องมานั่งเล่นโรมมิ่งให้คนแบบนี้น่านับถือมากเลยครับทุกคน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอ้า อุ้ย นี่ไง
คำพูดไม่อาจรักษาความสงบสุข
ไม่ให้มีความเล็บ
เอาตัวนี้เลยแล้วกันตัวนี้แทนเป้งเรียบร้อยอีลินตาย เฮ้ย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 สุดจัด อ๋อเล็บต่อ สวยครับผมเราได้เล็บ
โอ้โหมันฟิกมาเอาโตโล
<laughs>
มีแล้วโคตรโหด
วิ เวลามันแข็ง
ฟิกมายัดโตโล
น่าจะแขนจัดตัวเนี้ยน่าไปโดนอะไรมาตอนไหนอะรอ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 ครับผม
ลิงกับอายาลิง
เฮ้ย โดนอีกอะโอ้
ทำอะไรทำอะไร
อ่า แครี่สามอะยังไงก็อย่างน้อยก็ต้องโดนสักตัวหนึ่งหรอวะ
ต้องดูสลิม
เออเอาเอาบ้าปะ โอ้ ตูม <laughs> เฮ้ยเฮ้ย
แย่ง carry เพื่อนเหรอแย่ง carry เพื่อนเหรอ อืมแย่ง
<laughs>
carry เพื่อนใช่ไหม
นี่ไงอยากโดนอยากแย่ง carry จ้าจ้าดูนะ ตูม ตูม <laughs> เขาเป็นผู้เล่นเสียสละนะพี่โตโร่เราจะไม่ฆ่าเขา แต่ถ้าเพื่อนร่วมทีมฆ่าก็เรื่องของเขาเลย <laughs> อย่าเด้ออย่าอุ้ย ยังไง <laughs> มันเยอะนะตรงกลางมันเยอะนะ
ก็
บูมตายหนึ่งตายหนึ่งอ้า ผมถอยก่อนนะผมถอยก่อนนะ ไอ้สวยตายหรือเปล่า
ของเราถูกโจมตี
มันไม่ตายเอ้ย
นั่นแหละครับ
Dark Slayer
เอาเอาตัวนี้ห้าวเหรอ ห้าวมากๆห้าวมากๆโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยทำอะไรผมเนี่ย
ฟิกเกอร์โยก
พ่อบิ๊กใส่บิ๊กใส่
ไอ้ตัวนี้เอ้ยผมผมผมแค่ไปฆ่า carry พี่มาเองอะทำไมต้องโกรธอะไรขนาดนี้ นี่ไงพี่โตโร่เราจะไม่ฆ่าเขาไม่ฆ่าเขา สงสัยเขาน่าจะมาล้างแค้นให้เพื่อนตอนนี้มันอยู่แต่ข้างในบ้านแล้วไม่ได้สลิมมาดูดิ สลิมอีกแล้วเหรอ
แย่งตำแหน่งเพื่อนทำไม
กูยังตายอีกเหรอ
อยู่ในบ้านก็ไม่รอด ผมมาผมมาผมมาช่วยตูม
ความสงบ
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยเมื่อกี้เขาอยู่ทันนะไม่ถ้าไม่ได้โตโร่ช่วยนะไอลินนี่ตายละโอเคครับเกมนี้ผมจะไม่ฆ่าโตโร่ละเราต้องระวังให้มากกว่านี้เพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นเสียสละ สลิมหายไปไหนวะสลิมหายสลิมหาย
ก็ ต้องหาสลิมให้เจอให้ได้เพื่อน
รออยู่รออยู่รออยู่
มันจะต้องรู้ว่าที่สิ่งที่มันทำคือเรื่องที่ผิด ก็กูเจอแล้ว
เฮ้ยเจอแล้วเหรอไปไปกูไปกูไปไปตูมปั๊บปั๊บปั๊บไปต่อเลยเพื่อนถึงคิวมึงอ่ะ สลิมไม่ไม่ทันเดินออกมาจากบาแหลกเลยล่วงแล้ว แล้วแล้วไอ้ลูบูมันมันจะดันเลยเอ้ยอิลินอิลินอิลิน
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่าย
ฮายาฮายาทำใส่
ผมมาผมมาผมมาผมรอซ้อนผมรอซ้อนเอาเอาเฮ้ยโดดสองสองกึ่ม ตูมสองแครี่
แต่รีตายหมดเลยไม่ได้โทษโทษโทษไม่ได้ทำเขาทำไม
โอ้ยลืมไปลืมไปทำพี่เขาไม่ได้ นี่เขามาแล้วเขามาแล้วเขาเขาพยายามฟาร์มอยู่ตอนนี้เออแล้วเขาก็โดนล็อกอีกแล้วเขาไปแล้วตูมสวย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 เรียบร้อยนี่ไง ตูม อันนี้อันนี้คือโยนใช่ไหม
เห็นหุ่นแบบนี้แต่วิ่งเร็วแซงกระต่ายนะจะบอกให้
โต้ไปไหนอ่ะ
กูไปไหนกูยังเดินอยู่กลางแม่น้ำอยู่เลยอ่ะกูพบเจอ carry หนึ่งตัวด้านบน
สวัสดีครับ
ตูม
พอไอ้สัตว์ตบซะจนข้อมูลคนบนหน้ากูนี่เคลื่อนหมดแล้ว
หนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วทำภารกิจเสร็จแล้ว ฟรีเอ้ยสลิมแปดตัวแล้วเว้ยสลิมแปดตัวแล้ว นี่ไง ตายอีกหนึ่ง ไอ้เอ้ยเอาตัวหลังไปปุ้ม
ล็อกสลิมละ
สลิมสวยสลิมตายชัวร์เพื่อน ตายแล้วสลิมตายแล้ว สวย ถอยก่อนดีกว่าผมจะตาย เฮ้ยเอายามาเรียบร้อย
แพ้
เนี่ยพอทุกคนเล่น carry ก็ไม่มีตัวเปิด map ให้เพื่อน
โต้มึงหาสลิมนะโต้กูจะเปิดแบบนะ
รอรออยู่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  สลิมไกลมากสลิมไกลมาก ไปเลย ไปเลยเพื่อนสวยมากสวยมากไอ้ย ดัดสลิมตายสวยสาม carry
ไปแล้วจู้
ไปแล้ว เฮ้ย มาดักแล้วผมผมมาดักแล้วผมมาดักพวกนี้แล้ว เฮ้ยสลิมโดน ปุ๊บแป้งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสวยครับผมโดนไปหนึ่งชิบหายแล้วโดนตัวหนึ่งแน่นอน สวยเพื่อน สวยเพื่อนอุ้ยล้มผมล้ม ผมถอยผมถอย อุ้ยอ้อยเราเข้าแล้ว
ต้องเดินด้วยท้อง
กูเจอละ
ตายแล้ว ไหนวะ
โต้ดู
แอะตุ้มยังไง <laughs> ไม่ตายเจ้าไม่โยนชิบหายเลยไม่เอาอะไรเขายันบ่อเลย
ไม่แพ้ไม่ต้องห่วง
มึงรอรอรอมึงกดติมาเกิดมากดติ
เดี๋ยวต้องรอต้องรอเคลียร์ก่อนอีก
เชียสลิมอยู่ไหนวะ โอ้ยกลางโดนลำว่ะชิบหายแล้ว มันจะดันกลางมาเว้ยเพื่อน
กูเปิดอันติให้ต่อ กูล็อกสลิมแล้วกูล็อกสลิมแล้ว
สวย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 
ในของเราถูกโจมตี
ตาย ไม่ไหวนะไม่ไหว ต้องถอยต้องถอยก่อนไม่ไหว อุ้ยไม่ไหว เราแพ้ ไม่มึงอ่ะมึงล็อกเข้าไปยันบ่อเลยอ่ะ เจ๋ย นี่นะครับสลิมฝั่งตรงข้ามได้เลน Dark Slayer แต่เขาเลือก carry มานี่แหละครับมันก็ต้องโดนอย่างนี้เดี๋ยวไปดู damage กันหน่อยดีกว่าโอ้โห damage สามเปอร์เซ็นต์น้องได้เล่นปะเนี่ย
damage สามเปอร์เซ็นต์เลยครับกูคุมกำเนิดยันบอกขนาดนั้น
มึงโยนไง
ไม่ไม่กูไม่ได้โยนมึงอย่าลืมว่าแวนทีมเราก็แย่ง carry มาเหมือนกันเราเลือกตำแหน่งโรมมิ่งกับ carry กันมาสองคนนะมึงอย่าลืมว่าแวนมาไง
แวนเราก็เหมือนสลิมฝั่งเขาแหละกด first pick มาเลยไม่เห็นเหรอ นี่แหละครับผมได้อบรมทั้งแวนและสลิม carry ที่แย่งตำแหน่งคนอื่นเขาอาจจะชนะนะครับแต่ว่าผมเชื่อเลยว่า ยี่สิบ นาทีเมื่อกี้สลิมนี้ไม่มีความสุขแน่นอนแล้วสำหรับผู้เล่นทีมเรานะครับที่เขาแย่งตำแหน่งผมผมจะใช้ระบบเกม report คุณเพื่อที่คุณจะไม่ทำแบบนี้กับคนอื่น จากการตรวจสอบพบว่าผู้เล่นได้ทำผิดในการเลือกตำแหน่งจริงซึ่งจะถูกหักคะแนนผู้เล่นทันทีอย่าไปทำกับคนอื่นอีกแล้วดูแล้วดูฆ่าสองตายเจ็ดผมอุตส่าห์ให้เลน carry ไปแท้ๆมีเพื่อนๆคนไหนเคยกดห้องเจอแบบนี้ไหมครับแล้วถ้าเพื่อนๆเจอแบบนี้จะทำยังไงบอกผมหน่อยแล้วถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกด subscribe ช่อง Moowan ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ